Wow!
มาเที่ยววัดอรุณ กับเมนูข้าวต้มรับอรุณ เราใส่อะไรอ่ะ ข้าวหนึ่งถ้วย น้ำสองถ้วย ซีอิ๊วขาวก็ได้เกลือป่นก็ได้น้ำปลาก็ได้ พริกไทย กระเทียมเจียว อ๋อเราใส่เผือกมัน ใช่ไหมใส่เผือกใส่มัน ใส่ฟักทองใส่ข้าวโพด อืม เนี่ย เกือบลืมไอ้ใส่ไข่ด้วย ไข่ออนเซนสองฟอง ต้นหอมผักชีโรยหน้า เออไอ้ครบ เนี่ย สวอ่ะ มักจะขี้หลงขี้ลืม การจดบันทึกไว้ในอุปกรณ์ที่ทันสมัยแบบนี้ ใครไม่เป็นก็หัดสิ แล้วก็เนี่ย ส่งต่อให้ลูกหลาน อัพขึ้น YouTube อยากได้สูตรไหมอ่า Instagram Facebook TikTok มาเป็นเพื่อนเราใน ไลน์ แอดอ้อยขึ้นมาครบหมดเลยโอ้ยเหงาตรงไหน ไม่เหงา การที่เราอยู่ในวัยนี้วัยคุณภาพ แล้วก็วัยสนุกสนาน ติดต่อคนได้ทั้งโลก มีความสุขจะตายไป อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าสุขอย่างยิ่ง
Wow!
ช่วงยิ่งสุขกับยิ่งศักดิ์วันนี้มีเคล็ดลับในการทำฟรุตเค้กให้อร่อยอร่อยมาฝากทุกๆคนนะครับ กว่าจะเป็นฟรุตเค้กแบบที่คุณเห็นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ฟรุตเค้กอร่อย คุณต้องเลือกผลไม้ดีๆ เนี่ย เข้ามาดูในชามนี้สิ ลูกเกดดำ ลูกเกดสีทอง มีแกนสับปะรด มีกล้วยตาก มีผลไม้ต่างๆ รวมถึงเชอร์รี่ แต่ต้องดูนะ ผลไม้เนื้อแข็งกับผลไม้เนื้อเละง่าย อย่าใส่ปนกัน เอาล่ะพอได้ผลไม้เสร็จ คุณต้องล้างก่อนนะ จัดการล้างเอาฝุ่นออกให้หมด เสร็จแล้วก็ผึ่งจนกระทั่งกลับมาแห้งแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไป น้ำผึ้ง เลือกน้ำผึ้งจริงๆ อย่าหมักผลไม้ด้วยน้ำผึ้งปลอม หรือน้ำเชื่อมที่มีกลิ่นน้ำผึ้ง ใส่น้ำผึ้งมากไหม ก็ต้องดูผลไม้ของคุณหวานมากหรือเปล่า เพราะถ้าหากว่าเราใส่น้ำผึ้งเยอะ ใช่ทำให้ฟรุตเค้กดูฉ่ำๆนะ แต่อย่าลืมเมื่ออบสุกขนมจะหวานเกินไปได้นะครับ และนี่ก็คือเหล้ารัมทำไมต้องใส่ เพราะผลไม้มันแห้ง เหล้ารัมจะใส่ลงไปเสร็จแล้วเป็นตัวเปิดผิวผลไม้ทำให้ผลไม้มีความนุ่มเร็วขึ้น เสร็จแล้วก็จัดการเคล้าผสมให้ส่วนผสมตรงนี้เข้ากัน เครื่องเทศบางคนก็ถามนะ ใส่อะไร เขามี allspice เขามี nutmeg เขามี cinnamon ที่เป็นผงผงขายเยอะแยะ แต่อาจารย์ว่าถ้าหากมันเป็นผงจริงๆอ่ะเราก็ไม่รู้นะว่าเขาผสมอะไรเนี่ย ซินนามอน เห็นไหมทั้งหมดตรงนี้ก็ใส่ลงไปได้เลย เคล้าแล้วเดี๋ยวเราก็มาหยิบออกอีกทีนึงเพราะยังไงเราก็ต้องนำออกมาให้หมดเพราะผลไม้จะต้องถูกหมักอย่างนี้เป็นสัปดาห์นะครับพอเคล้าเสร็จเรียบร้อยหาภาชนะที่ปิดสนิทเก็บไว้แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเมื่อเราหมักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำขนมขึ้นมาขนมของเราจะมีผลไม้แน่นแบบนี้นี่แหละฟรุตเค้กของแท้ออกมามีตั้งหลายซีรีส์เริ่มต้นกันได้เลยนี่ต้นตำรับแปดปีแล้วนะครับสำหรับเค้กต้นตำรับฟุตตามิน่าฟรุตเค้กมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศแบบต้นตำรับหน้าตัดออกมาสวยแบบนี้ใครกินใครก็ติดใจนะครับ ถัดมานี่คือกระป๋องนี้เวลาตัดขนมออกมาเราจะได้กลิ่นหอมของชาคาโมไมล์แล้วก็เออร์เกรย์ออกมาด้วยใครรับประทานแล้วทุกคนก็บอกเลยว่าเออมันอร่อยแล้วมันก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับอันนี้น้องใหม่ล่าสุดอันนี้อันนี้ที่คุณเห็นอยู่นี่คือ Golden Fruit Cake นะครับที่มีส่วนผสมของผลไม้สีเหลืองมีความอมเปรี้ยวของเสาวรสมีมะม่วงมีผิวส้มมีผลไม้สับปะรดใครที่ต้องการความเปรี้ยวเพิ่มเติมสามารถหยดซอสนิดนึงคุณจะได้อีกหนึ่งรสชาติที่มีความแตกต่างเป็นเทคนิคในการรับประทานฟรุตเค้กที่เก๋ไก๋ทีเดียวแต่สำหรับกระป๋องนี้ต้องบอกเลยว่าชาวสวคงต้องสนใจเป็นกรณีพิเศษเราไม่ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยใช้ผลไม้แห้งที่เป็นผลไม้แห้งตามธรรมชาติอินทผลัมเป็นความหวานจากธรรมชาติสวก็รับประทานได้แต่ก็ต้องไม่เยอะจนเกินไปนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดกล่องนี้มั่นใจได้นะครับว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลทรายเลยทุกกล่องมีอย.เรียบร้อยนะครับรับประทานเสร็จแล้วสบายใจได้ว่าการผลิตของเราสะอาดถูกต้องตามหลักอนามัยจริงๆวันนี้มีราคาพิเศษมาฝากนะครับสำหรับกล่องนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าผสมชาเออร์เกรย์ด้วยแปดร้อยแปดสิบแปดบาทครับอันนี้แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับฟรุตเค้กต้นตำรับสำหรับสวสูงวัยราคาแพงนิดนึงเพราะว่าผลไม้ตากแห้งราคาสูงนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทและกล่องน้องใหม่ล่าสุดใน เก้าร้อยห้าสิบบาททั้งหมดที่มีตรงนี้วิธีการสั่งอยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับส่งฟรี
อิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจกันไปเลยสิวันนี้ใครที่อยากมาตามรอยอาจารย์ยิ่งศักดิ์หรือย้อนวันวานมาเข้าวัดทำบุญใช้เวลาว่างกับครอบครัวแนะนำค่ะมาที่วัดอรุณบอกเลยว่าสวอย่างเราออกไปเที่ยวที่ไหนก็ไปเถอะถ้ายังไหวออกมาเติมสีสันให้กับชีวิตเติมความสนุกให้กับตัวเองแล้วก็มาสุขอย่างยิ่งไปด้วยกันนะครับ
เรือด่วนมาแล้วนี่ วัยอย่างพวกเราอ่ะอย่านั่งจับเจ่าอยู่กับบ้านอยู่กับห้องนะไม่ได้เนี่ยมาลงเรือมายืนบนโป๊ะไม่ได้เวียนหัวน้ำในหูเท่ากันต้องดูแลรักษาสุขภาพนะคุณ ก่อนจากกันก็อยากจะบอกนะ ถ้าอยากมีความสุขมากๆ ทิ้งให้หมด เหลือแต่ตัวเอง และเหลือแต่แค่วันนี้เท่านั้น อย่าเก็บ เก็บทุกอย่างไว้ในสมอง ตายเร็วนะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่โบสถ์ซานตาครูสนะคุณผู้ชม เราไม่ดูวิธีการทำขนมกุฎีจีนนะเขาว่ามาไม่ถึงนะ ซื้อมา ขนมฝรั่งกุฎีจีน บางคนนะพอมีอายุหน่อยไม่กล้าไปไหนนะไปหมด ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวให้เป็นนะคุณ อย่างวันเกิดเนี่ย อยู่คนเดียวไปสั่งเค้กมาทำไมสามปอนด์แปดปอนด์ วันสำคัญของชีวิต Happy birthday to you
ว้าว